วันนี้ผมจะพาทุกคนไปทำความรู้จัก blue throat macaw กัน ลักษณะตัว blue throat นะครับมีความยาวประมาณ 80 เซนโดยเฉลี่ยนะฮะ น้ำหนักอยู่ที่ประมาณ 600-800 กรัม ถิ่นกำเนิดของ blue throat macaw ก็คือเอกวาดอร์ โคลัมเบีย เปรู ฮอนดูรัส ปานามา คอสตาริกา blue throat macaw เนี่ยมีความเหมือนกับ blue gold มากๆ ตรงคอ blue throat เนี่ยตรงใต้คางเนี่ยเขาจะมีสีน้ำเงิน และตัวจะเล็กกว่า blue gold ประมาณสัก 10-20% สมมุติสำหรับ blue gold ตัวใหญ่นะ ถ้าตัวขนาดกลาง blue throat จะเล็กลงมาหน่อย ส่วนเรื่องราคา blue throat ถ้าลูกป้อนเนี่ยอยู่ที่ประมาณสัก150,000ถึง180,000ถ้านกโตพร้อมทำนกคู่เนี่ยเขาจะขายกันอยู่ที่ประมาณคู่ละ 400,000 ถึง 450,000 ประมาณนี้ ขนาดกรงที่ผมจะแนะนำหน้ากว้างประมาณ1.80 เมตรถึง 2 เมตร ความยาวเป็นไซส์มาคอประมาณ3.80 เมตรถึง 4 เมตร ถ้าจะให้ดีก็ประมาณ 6 เมตรที่ผมแนะนำสำหรับนกที่ต้องการที่จะผสมพันธุ์นะฮะขนาดรังผมแนะนำเลยเป็นรังแนวสูง กว้างคูณยาว 40 คูณ 40 หรือ 50 คูณ 50 แล้วรังสูงเนี่ยประมาณเมตรถึงเมตร 20 นะฮะ ทางเข้าของรังเนี่ยแนะนำที่ประมาณสัก 12 ถึง 15 เซน ถ้าพูดถึงการที่จะเอามาเลี้ยงเป็นเพื่อนของเรา blue throat เป็นสัตว์ที่น่ารัก แล้วก็เสียงไม่ค่อยดัง แต่ความเชื่องเนี่ยสำหรับ blue gold กับ blue throat ไม่ค่อยแตกต่างกันอาจจะมีความ aggressive กว่าเล็กๆน้อยๆไม่ได้มีนัยสำคัญมากมาอยู่ที่ว่าเราเลี้ยงฮะแล้วเป็นอีกนกอีกหนึ่งชนิด ถ้าใครจะหามาเลี้ยงเป็นนกบินอิสระนะฮะแนะนำ blue throat เป็นนกที่บินอิสระได้ดี ถ้าเต็ม 10 เนี่ยผมก็ให้ประมาณสัก 8-90 เลยก็ว่าได้ อายุที่เริ่มเพาะพันธุ์ของ blue throat นะฮะอยู่ที่ประมาณ 4 ปี แต่น้อยที่สุดเด็กที่สุดประมาณ 3 ปีครึ่ง เพราะตัวผู้ของผมเนี่ยผมเคยได้ที่ 3 ปีครึ่ง ตัวเมียอาจจะอายุเยอะ แต่โดยเฉลี่ย 4-6 ปีครับในการที่จะเริ่มผสมพันธุ์กันเนี่ยเดี๋ยวผมจะพาไปดูตารางลูกป้อนกันครับ ผมแนะนำตั้งแต่ day 1 เลยว่าตารางลูกป้อนเนี่ยน้ำหนักเท่าไหร่จนถึง day ที่ 90 ไปดูตารางนี้กันครับ อีกเทคนิคหนึ่งที่ทำให้คุณประสบความสำเร็จในการเพาะเลี้ยง blue throat macaw ถ้าคุณมีทุนทรัพย์หน่อย คุณอาจจะซื้อเขามาทีละ 2-3 คู่ แล้วก็ปล่อยเขาไปในกรงเทคนิคผมนะครับ ผมจะปล่อยตัวเมีย 3 ตัว หรือตัวเมีย 4 ตัว อันนี้ถ้าคุณมีกำลังทรัพย์หน่อย แล้วก็ตัวผู้ 1 ตัว ใส่เข้าไปคุณจะเห็นเลยครับพักประมาณ 3-4 สัปดาห์คุณจะเห็นเลยตัวผู้จะเข้าไปจับกับตัวเมีย หรือตัวเมียจะจับกับตัวผู้แล้ว featuring กัน หรือถ้าใครมีกรงใหญ่ คุณก็ใส่เข้าไปทั้ง 4 คู่เลย นกจะจับคู่กันเอง อันนี้จะได้ผลผลิตมากที่สุดครับ อาหารสำหรับ blue throat macaw ก็จะเหมือน blue gold เลยครับง่ายๆ ตอนเช้าคุณให้ผลไม้ประมาณสัก 20-30% แล้วก็เป็นถั่วต้ม ถั่วนึ่ง ถั่วเขียว ถั่วดำ ถั่วแดง ผสมกันเลยก็ได้ แล้วตอนบ่ายคุณก็ให้พวก mixed seed เน้นเป็นพวกถั่วเปลือกแข็งที่มีอาหารไขมันสูง แล้วก็นี่เลยครับ หยด mixed oil เข้าไปนิดนึง mixed oil สามารถให้ได้ตั้งแต่ลูกป้อนยันนกโตพ่อแม่พันธุ์เลย แล้วช่วงที่นกผสมพันธุ์นะฮะ นกที่ต้องการแคลเซียม คุณก็ใส่ Gondola Cal เข้าไป ตามอัตราส่วนที่ผมเคยบอกไว้เลยง่ายๆครับเวลาที่ blue throat macaw ไข่นะฮะจะอยู่ที่ประมาณสัก 2 ฟองถึง 3 ฟอง แต่โดยเฉลี่ยประมาณสัก 2 ฟอง ระยะเวลาในการฟักไข่ 25-26 วันนะฮะสำหรับ blue throat macaw